หนุ่มกรรชัยเดือดสุดท้าพวกปากดีย่ำยีคนอีสานในคลับเฮาส์ toxic มาเจอกันหน่อยรออยู่ กำลังเป็นดราม่าร้อนแรงหลังจากในโลกออนไลน์ได้มีการติดแฮชแท็ก คลับเฮาส์ toxic หลังจากพบมีกลุ่มคนหนึ่งได้ตั้งห้องเสียงในคลับเฮาส์ขึ้นมา เพื่อพูดคุยและด่าคนอีสานโดยเฉพาะ ทั้งนี้ได้มีคลิปหลุดออกมาจากหลายห้องในคลับเฮาส์ที่พูดจาเหยียดคนอีสาน เช่นคนภาคอื่นมีวิวัฒนาการมาจากลิง แต่คนอีสานมีวิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์กินเนื้อชนิดหนึ่ง ทำให้คนอีสานกินสุนัขด้วย คนอีสานส่วนใหญ่ชอบให้ลูกตัวเองไปมีผัวฝรั่ง เพราะคนอีสานทำมาหากินไม่ได้ เลยต้องไปหาทางเกาะคนอื่นกิน หรือการพูดบอกว่าคนอีสาน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ กินหมา แล้วที่บ้านของคนพูดเลี้ยงหมาแล้วหมาหาย เลยโทษว่าคนอีสานข้างบ้านน่าจะกินไปหรือเปล่า แต่ตอนนี้เจอหมาแล้ว หรือมีคนหนึ่งที่พูดบอกว่าคนอีสานจะมีลูกมีหลานทำไม ผิดที่พ่อแม่ของคุณเอง คนเหล่านี้น่าสงสาร และมีคนแทรกบอกว่าคนอีสานมีลูกตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี คนอีสานใจแตกมักมีลูกก่อนวัยอันควร คนอีสานเองก็ผิวคล้ำดำแดดเพราะแบกปูนแล้วก็มาย้อมผมสีทองครึ่งหนึ่ง ผมสีดำครึ่งหนึ่ง ตั้งแต่เจอคนอีสานก็ไม่อยากเข้าร้าน เค เอฟ ซี อีกเลย เพราะกินโสโครกมุมมามไปหมดเลย ล่าสุดหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้ออกมาพูดกลางรายการ เพื่อฝากไปถึงกลุ่มคนที่มีการพูดย่ำยีคนอีสานผ่านทางคลับเฮาส์โดยบอกว่าน้องๆท่านไหนที่เล่นคลับเฮาส์เมื่อคืนนี้ แล้วที่ไปย่ำยีชาวอีสานเขา แล้วบอกว่าอยากจะมาออกรายการมานะครับ ขอให้มา อยากเก่งแต่ปาก อยากให้มาออก จะได้คุยกันสักหน่อยนะครับว่าไปด่าเขาทำไม ผมรออยู่นะ ติดต่อมาเลย
กระแสอันนี้พูดผ่านรายการเลยนะฮะน้องๆท่านไหนที่เล่นคลับเฮาส์อยู่เมื่อคืนนี้แล้วที่ไปย่ำยีชาวอีสานเขาแล้วบอกอยากจะมาออกรายการมานะครับขอให้มาอย่าเก่งแต่ปากอยากให้มาออกจะได้คุยกันสักหน่อยนะครับว่าไปด่าเขาทำไม
อืม
นะฮะอ้าวโอเคผมรออยู่นะติดต่อมาเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ด้านลาล่า อาร์สยามก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความไม่พอใจเหมือนกัน หลังมีคนจำนวนหนึ่งมาด่าคนอีสานด้วยถ้อยคำที่รุนแรง เหยียดคนอีสานทำไม พวกมึงมาเหยียดคนอีสานทำไม ตั้งหัวข้อขึ้นมาเหยียดคนอีสาน บรรพบุรุษพวกกูไปขี้ใส่ปากพ่อแม่มึงหรอ พี่หนุ่มเขาชวนพวกมึงและกล้าๆไปออกด้วย ในวันที่พวกมึงไปออกกูจะไปนั่งฟัง มึงเป็นเฮียอะไร อย่าสักแต่พูดเก่งแต่ปาก กราบจุดๆๆกูกูยังไม่ให้อภัยพวกมึงเลยแน่จริงมึงไปโหนกระแส พวกที่มีหัวไว้กั้นหู พวกที่เกิดมาจุดๆๆให้แม่มึงเจ็บ พวกหนักแผ่นดิน พวกกินเป็นอาหาร พวกเกิดมาหนักแผ่นดิน มึงมาเจอกูหน่อย กูอยากเจอมึงเหลือเกิน ไอ้จุดๆๆทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคยค่ะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกินนะคะ และอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดที่จะรับรู้ข่าวสารกันก่อนใครด้วยค่ะ